เปิดคำพูดเบ้นซ์ ปุณยาพรฝากถึงโม อมีนาก่อนถึงขั้นเอ่ยปากอยากเลิกคบ ฝากถึงโม อมีนา ลั่นแรงไม่ไว้หน้า เปิดคำพูดเบ้นซ์ ปุณยาพรฝากถึงโม อมีนาก่อนถึงขั้นเอ่ยปากอยากเลิกคบ ถือว่าเป็นนักแสดงที่มากความสามารถ แทบทุกบทบาทก็เคยเป็นมาหมดสำหรับเบ้นซ์ ปุณยาพร พูนพิพัฒน์ ไม่ว่าจะเป็นบทนางเอกจนมาถึงบทนางร้าย เธอก็ไม่เคยทำให้แฟนคลับผิดหวัง ล่าสุดรายการแย่งซีนทาง YouTube ช่อง แปด เลยขอเชิญเจ้าตัวมาพูดคุยหลังมีข่าวซุบซิบวงในว่าทะเลาะกับผู้จัด เอ๊ะ อิสริยาสายสนั่น กลางกองถ่ายละครเลือดกากี จนต้องพักเบรกการถ่ายทำ แถมได้มาเปิดใจถึงเรื่องเพื่อนรักเพื่อนร้าย โม อมีนา ถึงขั้นเอ่ยปากอยากเลิกคบ ซึ่งแฟนๆ สามารถติดตามเต็มๆ ได้ใน YouTube ช่อง แปด เท่านั้น เมาส์โม อมีนาให้ฟังหน่อย ไม่ต้องเมาส์อะไรมาก ช่วยหุบปากหน่อย หุบปากนิดนึง ไม่กลัวเขาหรอ กลัวทำไมล่ะ ถ้าจะเลิกคบก็เลิกเลยนะ โม อมีนา เพราะฉันก็อยากจะเลิกคบเธอเหมือนกัน พูดมากๆ อันนี้บทหรือจากลึกๆในจิตใจ จริงใจค่ะ ตรงๆ พูดแทนผู้ชมทุกคนด้วยว่า หุบปากบ้าง อยู่นิ่งๆบ้าง หยุดพูดไปอะไรไม่รู้เรื่อยเปื่อย อย่าสาระแนเรื่องชาวบ้านให้มันมากนัก หุบปากหน่อยค่ะ ชีวิตจริงเคยตบเคยตีกับใครไหม แบบว่าชาตินี้ไม่ขอร่วมงานด้วยมีไหม มีฟีลแบบนี้ไหม ฟีลจริงๆเลยใช่ไหม เออ เรื่องเลือดกากีค่ะ ล่าสุดกับพี่เอ๊ะ อิสริยา ตีกันกับผู้จัดเลย คืออย่างนี้ เรื่องเหตุการณ์เบ้นขอเล่าให้ฟังก่อน ในเรื่องมันต้องลงน้ำ น้ำคลอง เป็นสระบัว ด้วยความที่เราว่ายน้ำไม่เป็น แล้วผู้กำกับเขาก็อยากได้ภาพที่สวย เขาก็บอกว่าลงตรงนี้ก่อน เขาก็ช่วยเราเนอะ เขาก็ช่วยเราว่าโอเค น้ำมันตื้น เราก็โอเค จบก็คือจบนะพี่ ฉากเปิดตัวก็คือตรงนี้จบแล้วนะ เกิดอะไรขึ้นรู้ไหม ถ่ายใหม่อีกสามรอบ ทำไมคะ มันไม่สวยไง มันก็เหมือนแบบ ทำแบบนี้ไม่โอเคเลย ก็เลยเรียกมาคุยเลย อันนี้โกรธเขาจริงๆหรอ โกรธจริงๆ คือเหวี่ยงจริงเลย อันนี้ยอมรับจริงสติแตกเลยวันนั้น ด้วยละครเรื่องนี้นะคะ เบนพูดจริงๆว่า หนึ่ง มันเหมือนแบบอารมณ์ถ่ายหนัก แล้วซีนอารมณ์มันเยอะ ร้อนด้วย เครียดด้วย วันหนึ่งร้องไห้ สามสิบ ซีน เบนร้องไป สามสิบ ซีน ต่อวัน มันเหมือนกับอารมณ์มันขึ้น วันนั้นเลยเรียกประชุม ดิฉันเหมือนเป็นผู้จัดเรียกเอง